ได้แต่นั่งอ่อนซ้อนคนสวยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว เอาวัยรุ่นขึ้นมากวนเว้ย
เสียใจ
เจ้าหน้าที่ใช่หรอ
เดี๋ยวขึ้นมาหยังอยู่นี่ ขึ้นไปหยัง
ยามไหน ยามไหนสิมีดนตรีจักบาทได้กว่าอยากเต้นกว่าอยากเต้น
ไปเต้นปุ่นน่ะสังกะสีปุ่นน่ะ
บ่สังกะสีมีแต่ขี้ตม
โอ้ย
รู้จักบ่เป็นหยังจะมีขี้ตม
เป็นหยังก็มีขี้ตม
วัยรุ่นเหี่ยวใส่เบิดแล้ว
โอ้
อยากเต้นมองนี้สิมาปัวผีฟ้าบ่อีพอ
โอ้ยเนาะ
อ่อนอ่อนอ่อนนี่จะตายไปได้ก่อยอยากเต้นก่อยอยากเต้นอยากเต้นอยากเต้นอยาก
มาแต่บ้านไหน
ฮะ
เจ้ามาแต่บ้านไหน
กูแล้วบึงงามกูแล้ว
บ้านไหนก็
บึงงาม
บึงงาม
ต้องการหยังล่ะครับ
โอ้ยก็บ่ต้องการหยังหรอกครับเจ้าจะว่านักเลงหลายครับ คือใส่สูทแนวนี้เขาเอิ้นชุดหยังเนี่ย
เขาเอิ้นเดฟครับ
ทรงน้อยเสียน้อยเนี่ยเอิ้นเดฟ
ครับคันขาบานสิว่าเป็นจังซี่นะ
โอ้ยเนาะ
โอ้นี่เขาเรียกเดฟมาให้ยายถามดูจังนี้จะลุกมา
เดฟ
นายเอ้ย
พี่น้องเบิ่งไก่สิตีกันแล้ว
มันไม่ใช่ไก่ตีกันยายจะถามมัน ไอ้นาย
อะไร
ไอ้สายเดฟรัดรัดขับขับอย่างนี้นะเวลามึงปวดขี่ปวดเยี่ยวนะมึงทำยังไง
โอ้ปวดฉี่ปวดเยี่ยวก็ไปฉี่ให้มันแล้ว ไอ้สิไปเล่นอ้อมสนามอยู่หัน
โอ้ย
อยากเต้นโอ้ยอยากเต้นอยากเต้น
มันไม่ใช่อย่างนั้น ความหมายยายถามนี่คือว่ามึงใส่ขับขับอย่างนี้เวลาปวดขี่ปวดเยี่ยวทำไมมึงแก่ทาน
โอ้ยเจ้าสิมายากน้ำหยังข่อยปวดฉี่ปวดเยี่ยวข่อยสิไปสี่คนห้าคนบุญตัว
อ้าวมึงคือจะไปหลายคนแท้
ช่วยกันแก้ส่ง
เดี๋ยวเอาสมมติว่ามือไหนมือนึงกินตำบักขำขี่แตกนี่ สิแก้ท่านมัน
เอากะส่งตัวนั้นพิมพ์ไปเลย
โอ้สลาเลย
รับรองว่ามันบ่มีตัวเดียวดอกในโลกนี่
เด็บ
ครับอยากเต้นก็อยากเต้นอยากเต้นเอาเถาะเตยเถาะเตยเถาะ
โอ้ไปมาที่แห่งที่เด็บ
โอ้ยเขามากมวนเนาะ
โอ้ยผู้เฒ่าคือสิสั่งถึง
โอ้ยผู้เฒ่ามากตัวแบบเนี่ย
ผู้สาวมีวะ
ผู้สาวก็มากแบบนี้ละส่งบ่ซักน้ำบ่อาบนี่ละ
เด็บโอ้เด็บบ้านไหนก่อน เด็บบ้านไหนก่อน
กูแล้วบุญอ่ะบึงงามบุญอ่ะ
เออบึงงามเอาก็บึงมือ
เขียนใจไว้เลย
โอ้
ย่านลงบ้านเจ้าของเนี่ย
ผู้ถามก็ถามดูดู
มีเมียอีดีบ่อย่าง
ว้ายสร้างว่าเนาะคนพ่อหน้าพาพ่อเพื่อนได้นี่
เมียหลายบ่
โอ้ยเมียหลาย
กิ๊กมีบ่กิ๊ก
กิ๊กกะเยอะ
เออ
ลูกนี่ดิห้อยเอาว่ามันป่าครับ
โอ้
ไปใส่ดิผู้สาวได้ชุกหลังไว้ อย่าเฝ้ามาท่านพร้อม
เออ
ก็คือหมอลำเลยหมอลำอย่างงามแต่เทิงเวทีนี่เหลี่ยมย้ำแยบย้ำแยบอยู่นี่แก้สูตรออกที่ล่ะครับ
ไปยังไง
จอยแข็งเงิน เนี่ยมาบ่มลูกนะครับลูกพี่ เบิ้งที่ล่ะครับไปล้างแป้งออกที่ล่ะครับ
ไปยังอีก
แหลกกอดตอด
บ่มีผู้สาว
ว้าสิมีไผมามักนี่ผู้สาวกับบ่มี นี่บ่ปล่อยไฟ โอ้ เอานี่ละแนวหานั่น <laughs> ฮะ ไปพุ่นบ่
เออ
บึงงามตัวนี้ อ่ะขอบคุณหลายๆ
เออโอ้โห
ครับผม
โอ้โห
ครับขอบคุณครับ
โอ้คือดีใจเนาะได้เงินได้ทองเนาะ
โอ้ยนี่ละเอาผู้ถือมารอที่แรกบ่ให้ดิ
เออ
ครับผม
โอ้โห
ขอบคุณหลายๆอีหยังกระซ้ามันต้องเอาเงินมาก่อน
โอ้โหดีใจป่ะครับ
ดีใจครับ
ดีใจไร
โอ้ย
โอ้ยบ่ต้องห่วงไปใส่มาใส่
ไปไป โอ้ย
สมน้ำหนา
ทุกคนยอมพลาดครับ
นั่น
โอ้ยเอา
โอ้เป็นแต่มีผู้สาวหลายอีหลีอ่ะ
โอ้ ยนี่แล้วมิตร
บ่วะ
ข้าซ้ำนี่ก็มีคนเอาเงินให้แล้ว
เบิ่งแต่ละครับมาแล้ว
เอ้ากูมาพิธาตประกอบเถอะเนาะแม่เข้าไป
เฮ้ยกูจะลำม้วนๆทำไมมันถอบมาขวนกูแต่ไปลูกแม่
ไป
ต้องอะไรแล้วมันเข้าไปเลย
จะพาไปนี่
โอ้ย
นั่น
โอ้ย
โอ้ยยังไปเล่นมันอยู่
ไป
เอ้า
ให้เวลาเด็กคนนั้นไปหมดแล้วไป
พ่อใหญ่ใส่เลย
ฮะ
หน้าที่นี้มันเป็นหน้าที่ของข่อยสีล่ำพี่น้องกำลังฟังเนี่ย
เออ กะแมนอยู่กะแมนอยู่
ฟังกับฟังพูด
ให้เวลาเขาหน่อยให้เวลาเขาหน่อย
ผู้เพิ่นฟังเพิ่นก็สินอนหลับแล้วสิมาล่ำสีพันดอนเอียงอ่อนๆเจ็บอายละอ่อนๆให้กับหู
โอ้ ไป ไป
เขามาม้วนนะครับบ่แม่นสิมาอ่อนๆ
อ๋อต้องเรียน
ไปเลยเด็ก
เอามาคือเว้าดูแท้ล่ะ
เอาไป
เอาละ
อันกูโอ๊ตแล้วมันก็จะโอ้ยเว้ย
คนหลายคนหลายลูกไป
เด็กเด็กที่สร้างสีสันแล้วครับมาล่ำเขาลงเลยครับ
มื้อนี้ไทยทำหนังสือเด้อกูโอ๊ต
คันบ่มีผู้ตอกตะปูบอก
เอามาไปยังก่อนเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อย่า
มึงตายที่ มึงนั่งลง
ไอ้ดังว่าได้
ไปเอา
ไอ้นี่ก็ไม่บอกได้เลย
เออมึงมาเล่นกับกูที กูจักบาทได้ล่ะ ง่ายขันกูบ่เว้าถ้าได้เฮงมักย่องวะดิ กูเป็นหมอลำดีๆมึงสิกูเป็นหมอถอนแขวติ
โอ้
กูสิบอกให้เด้อ
อย่าง
มื้อนี้อารมณ์กูบ่ดีคือหน้าตากูเด้อ
โอ้
เหี้ย
ขอลองครับเดี๋ยว
เห็นว่ากูจ้อยๆกูใส่ก็เป็นได้กู
เอาละ
ง่าย กูจะเอาจักบาท
เอา เนาะ เอาละป่ะ
คือกูเสียว
อ๋อ
กูบ่ได้เฮ็ดหยังนะ
นี่บึงงามคือหลาย
โอ้
นักเลงขี้ขลาด
เออ
บักขาเด็ก
ไป
มึงกูบ่แล้ว เฮ้ยกู ดึกกำปั้นใส่ปากจักบาทซะดอก
เออ เออ
เด็กว่าเรากูจีลบ
กูสั่ง
มันไผมาหั่นน่ะ โอ้ย
เรียนบ่หันซื่อๆหรอวะ
คือบ่แล่นหนีไกลๆคือบ่แล่นหันๆอยู่เนี่ย
แล่นบ่ได้แล้ว
เป็นหยัง
ส่งหัดขาอยู่เนี่ย
โอ้ขี้ไล่ประเดี๋ยวคนบึงงำ ความสิบ่ย่านคนเว้ย
มันไปแล้วมันมาอย่างนี้วะเนี่ย
โอ้
มันไปเนี่ย
กูลืมเอาเกิบกูจะตั้งหุ่น หาเว้ย ปีศาจหลาย
มึงก็บ่ไปพุ่นละย่างอ้อมไปนั่น ก็เป็นอะไรที่บ้า
มันสิกันนี่ล่ะมันสิกัน โอ้ย มันไปแล้วล่ะมันไปแล้ว
ไปแล้วบ่
เอาไปแล้ว เอา
ไม่ไอ้นั่น
โอ้ยไอ้กระยานมาดิ โอ้ย โอ้ยให้กระมาแล้วไหมเนี่ย
ไห้แล้วดิมันพอฟังอยู่เนี่ยนะ
โอ้ย โอ้ย มันจิตใจขาดเลยเศร้าเถอะ
น้ำนี่ยังออกดากเลยมัน
มันเมื่อตี
ข่อยขี้แตก
โอ้ โอ้ถ้าบ้านบึงงามแม่ย่านกินขี้แตกเลย นั่นนั่น นั่น
นี่ขี้เนี่ยมาส่งเนี่ย
เศร้าเถอะ โอ้ย
ไปมาที่เศร้าแล้วเนี่ยมันจะจากอีก
เพิ่นเอาเงินมาให้หั่นน่ะ
ได้ล่ะ
โอ้ย กินเหล้ามาดิเดี๋ยวนี้
ยังก็
กินเหล้าเมามากบ่เนี่ย
มาพี่จังเมา
โอ้ย มาเที่ยวการเที่ยวงานจะกินเหล้ากินยาปาโทขี้โพไหม มาเที่ยวการเที่ยวงานจะกินเหล้ากินยามัน ระงับสติอารมณ์บ่ได้
ข่อยมาม่วนเนี่ยล่ะ
มากับมาม่วนอย่างเดียว
เราไม่ได้มาหาเรื่องหาเราเลย
ยาเสพติดเป็นยังไง
ยาเสพติดข่อยก็บ่ใกล้มันดอก นั่นเอามาข่อยก็ไปห่างๆไป
มันต้องแนวนั้น
บ่สนใจหรอกนะ
อย่าไปมั่วสุมยาเสพติดเป็นวัยรุ่น ไปใส่มาใส่มันต้องมีหมู่มีพวกแหม ที่เราได้ให้ที่ละ
หมู่ข่อยอยู่บ้านโคกโพมันไปใส่
หมู่บ้านโคกโพเจ้
บ้าน ห่วย ห่วย
โอ้ เป็นไผล่ะ
ว้ายหมูข่อยตัวเนี่ย นี่เราหมูกันน่ะ
คืออยู่
ไปเที่ยวใส่ขาดมาได้เด้เนี่ย
หมอเนี่ย
มา เฮ้ บ้า เฮ้ บ้า มาพี่มาพี่ เอามาพี่มาพี่ จะไปยืนอยู่หัน เขาสิว่าลิงทน
ไผไม่อยู่กล้าว่ากูเดียวนี่ ฮะ
ปาด
มีหยังมีหยังมีหยังคือโว้ยไหวกับโบกเวก
อุ้ย บักหมอลำมันจะตีเฮ้าแม่หมอ
มันไปใส่บอกกูดู
แล่นเข้าไปนั่นแล้วก็แล่นออกมาดีไปเอาเกิบอยู่หันพอดา
มันมาเถียงยังเขาอยู่เนี่ย
โอ้ กูที่แลนเนี่ย
เอา
เดี๋ยวหมู่เจ้าอยู่บ้านไหนก่อน
หมูอยู่โกโก้
คือแล้วอยู่บ้านโกโก้ดิคือแล้ว
อย่านะ กูหูจักก็ได้ว่าสูติว่ากู
ป้ายังอยู่เนี่ย
คือลิง
เดี๋ยว
อะไร
บ่อันนี้มันยังตลอดเลย
อย่าบายโอ้ยอย่าบาย
ฮะ มันยังวะเนี่ย
มันฮ้อน
มันคือสิฮ้อน
กีตาร์ไฟ
โอ้ยหมู่กันดิเนี่ย
หมู่กันครับ
เชี่ยวกัน
เสี่ยว เสี่ยวมานี่
โอ้ยบ่อายปากอายข้อจะบอกเอิ้นเซี่ยวเต็มปากเต็มคำเด้อบุ้ย
เอาเป็นหยัง
เซี่ยวกับเซี่ยวแต่หน้าเวทีเด้อหลังเวทีไม่ต้องนะ
เอา ว่าบ่ได้ซะบ่
มันคนละรุ่นคนละรุ่นอายุบ่ใกล้กันเลยรุ่นพ่อรุ่นลูกเนาะ
โอ้ยเนาะ
เจ้าอายุหลายปานใด
ว้าย ลื่นเลขออกมือนี่แต้มหนึ่งทนตัว
เลขออกตัวไหนอยู่เลย
เอา56กันเด้
โอ้หก
ซ้ำบอกงวดก้อนนั่นล่ะ
อายุเจ้า
ออกวนอยู่ในตัวควายนี่ละเรานึกกับพ่อสอเกิด
เออ เออ
ว่าหันกับ29บอกงวดก้อน
เออเอางวดก้อน92เพราะว่ารุ่นมาเด็กก็29
เก้า 29
พศเกิดเจ้า
พ่อสอเกิดควาย
งวดหน้าพี่น้องจำไว้เด้อ ออกมือเกิด <laughs> ออกมือตาย
เอาเมื่อกันแล้ว
หมู่กันที่
หมู่กันครับ
เอากันแต่งตัวนั่นนี่เป็นหมู่กันเลย
ครับบ่ว่าเฒ่าบ่ว่าจังไดบ่ว่าเฒ่าบ่ว่าหนุ่มนะขันแต่งแบบนี้เป็นหมู่กันได้
โอ้เดฟเด้
หมูเด็บหมูเด็บ
เดฟนี่มีแตะมวนก็มวน
นี่ตะมวนครับ
ไปก็ต้องย้อน
ครับ
ยืนอยู่ซื่อก็อยู่บ่เป็น
บ่แล้ว
อยู่นี่สมมุติ
ไม่แต่เอาไปดำหน้าแกนวะ
น้ำแกงนี่ในดำน้ำแกง
ดำหน้าแกนนี่มองกูยืนนี่รับรองว่าบ่ได้ดำมันหนีบ่ลงนะ
<laughs> เอ๊ะสมมติว่าเด็กเขาจะไปตลาด
ไปตลาด
พี่น้องดูครับเด็กเขาจะไปตลาดแล้วครับ โอ้โห ย่างไปแนวนี้เลยบัดนี้ โอ้หมาคือจะบ่กล้ากัดเนาะ
แม่ค้าแม่ค้า แม่ค้าแม่นบ่ แม่ค้า ขายอีหยังเนาะ ขายปลาคอแม่นบ่
ขายปลาคอ
ต่อเธอได้เนาะปลาคอ คือบ่ติดราคาใส่ข้างโตมันนะ แม่ค้าเอ้ย ถามซื้อดอกว่าซื้อ
ว่าสปอร์ตเลย
เอ้าเขาหยอกแม่ค้า
โอ้เด็บนี่มักม่วน
มักม่วน
หยอกแม่กระทั่งแม่ค้า
ครับ
เอา เด็บผู้นี้ โอ้ถอดแว่นตาเรายังคือคักบาดเดียว คือมาจากบ้านกกโพดนะ เอา
ที่มากันแน่6 กิโลเดิน
แต่เขาจะไป ดูเขาจะไป
สายตา
ไม่ยังไงเนี่ย
กุ้มใจเว้ย
กุ้มใจเรื่องยัง
ซื้อเลขบ่ถือ
ว้าย
มึงวางไหนก่อน
แม่ค้า
แม่ค้า แม่ค้า
ห่วย แต่เป็นจะเป็นแม่ค้าลูกแล่นแล้ว
กูคือว่าห่างแต่
สิว่า
แม่ค้าขายหยังแน่ว่าแม่ค้า ของกูคือว่าเขาจังหวะมา จะเตะปากอย่างของได้ป่ะเอาไม่กัน
เอาไหม
เอาไปเอาไป
โอ้ยแม่ค้าขายหยังแน่ โอ้ แม่ค้า ตีนชินบ่เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยสิ้นผู้นั้นขายเท่าไหร่ดอก เอ้ย
แม่ค้าบ่เอาตีนสิน ม่วนไปเด็บดิม่วนไปมันเป็นแต่ม่วนอีเด็บดิเนาะ
ไปใส่ไปใส่ม่วนตัว
บ่ว่าเฒ่าว่านุ่มนี่มักจังซี่ล่ะบัดนี้
ครับ
แล้วมื้อนี้มานี่มีหยังมาฝาก
อุ้ยก็เอาอัลบั้มชุดใหม่มาให้ฟังตัว
เอาเพลงมาฝาก
ครับเอาเพลงมาฝาก
เพลงหยังเพลงหยัง
เพลงสิล้อนี่ก็ขาเด็บเฮฟวี่
อยู่ในชุด
หอบสาดแลน
มีแต่เพลงคัก
ขาเด็บเฮฟวี่
ครับ
ม่วนๆเอาม่วนๆพี่น้องครับม่วนๆครับจากทำลายม่วนนะครับ
ขอเสียงเด็บหน่อย โลโซอีสานบ้านนอกอายมันขาร็อกนุ่งส่งขาเด็บ แต่งโตสุดโหดโคตรเจ็บตีนแต่เขิบใส่แต่เกิบผ้าใบตีนแต่เขิบใส่แต่เกิบผ้าใบ กางเกงฮัดเป้าอีติงผู้ยาผู้ยิงเห็นแล้วฝันร้ายผู้เฒ่าบอกว่าจังไรนี่แหละสไตล์ขาเด็บเฮฟวีนี่แหละสไตล์ขาเด็บเฮฟวี เป็นลูกผู้ชายต้องเจ็บผู้บ่าวขาเด็บเจ็บบ่น้องสาว งานบ้านใดไปเงาเต้นกวนอาหารให้บ้านอื่นเต้นกวนอาหารให้บ้านอื่นตี ชีวิตนี้มันต้อง ว่าแตกต้องเย็บมาก็หลายทีแต่ใจมักเสียงดนตรีจะถูกตีบ้างก็สร้างหัวมันจะถูกตีบ้างก็สร้างหัวมัน ไอ้มาลาละเธอในทีมไม่แต่ถูกทีมละถูกตีหัวสักเห็นจังใดละแนวคนมันบักใจประสงค์มาเต้นบริเวณหน้าหาดมองอื่นคอยกระบอกไปเต้นมันมาเป็นจุดเด่นสายตาในงานไปบ้านใดละมิแต่แนวมันหมานหมานคอนมันกระปั้นไม่น่าสามตนวี เป็นลูกผู้ชายต้องเจ็บพวกเขาขาเด็บเจ็บแบบมีสินแต่งโตบ้านศิลปินเที่ยวงานบันไดมีแต่เขาตีเที่ยวงานบ้านใด มีแต่ถือไล่ตี ผู้สาวสั่งนักสั่งหนาผู้เฒ่ากระดาว่าเฮาบ่ดีขาเด็บละขาเด็บเฮวีเกิดมาชาตินี้มีแต่เก็บแท่นอเกิดมาชาตินี้มีแต่เก็บแท่นอ ขาเด็บละขาเด็บเฮวีบ่มีพิภัยและใจหักเสียงเพลง ซุ่มไอ้ละบ่แม่นนักเลงจะเป็นขาเด็บละขาเด็บเฮวีบ้านใดละบ่มีขาเด็บมีแต่กระเทยหูช่วยอีหลีอาชีพหลักคือเต้นหน้าเวทีอาชีพรองก็มีแลนหนีขวดเบียร์ ไว้ เอาเลย เป็นลูกผู้ชายต้องเจ็บพวกเขาขาเด็บเจ็บแบบมีสินแต่งโตปานศิลปินเที่ยวงานบันไดมีแต่เขาติเที่ยวงานบ้านใด มีแต่ถือไล่
เก็ บ
ตี ผู้สาวสั่งนักสั่งหนาผู้เฒ่ากระดาว่าเฮาบ่ดีขาเด็บละขาเด็บเอวีเกิดมาชาตินี้มีแต่เก็บแต่นอเกิดมาชาตินี้มีแต่เก็บแต่นอ ขาเด็บละขาเด็บเฮวีบ่มีพี่ใจหักเสียงเพลงซุ่มไอ้ละบ่แม่นนักเลงจะเป็นขาเด็บละขาเด็บเฮวีบ้านใดละบ่มีขาเด็บมีแต่กระเทยหูช่วยอีหลีอาชีพหลักคือเต้นหน้าเวทีอาชีพรองก็มีแลนหนีขวดเบียร์ วู้ เอา พ่อกันตายวัดนะเฮาโตไผโตมัน ขอบคุณครับ
ขาเดฟเฮฟวี่อีจื้นเป็นผู้ร่างแหลมทองเล่นกีตาร์ไฟ
ครับผม
แม่ใหญ่ยงเป็นผู้เต้นใส่ สนุกสนานดี
ครับผม ครับ
อยู่ในสุดหอดศาสตร์แลนด์
เป็นยังไง จ้า เป็นยังไง มองว่าจะเฮาสองคน เขาคนนี้ก็ยังมาเป็นน้ำ
ว่าเป็นยังไงมันมวนกันนะ
หูยอ่อนซ้อน
ลืมตายแล้วเว้ย
เป็นยังไง เด็บ
เออ
เพื่อนเขาเจ้าทุบัง หมอลำหนีอากาศเลย
สยบเหมือน
เฮ้ยเห็นเด็บ
ใครว่ากูหนีไปไหน
ห่วย
บ้านโทษกูพัฒนาแล้วนะเว้ย กูขอเข้าร่วมได้ไม่ได้นี่เดฟนะ
โอ
โอ้
้
นั่นแหละเขายอมรับเขาแล้ว
โอ้โห ฮะ
ว้า
แม่หมอลำมาแล้วบอกพระเอกหมอลำเปิดอาลาแล้วเว้ยโอ้ยกูยานหัวทางอื่นอยู่บัด
อายเฮาหนีเหมิดอายเฮาหนีเหมิด
มาเลยมารวมแก๊งรวมกลุ่มกันเลย
นี่ไง
เด็บมาใส่รองเท้า
แม่เมียจ๋า
อะไรลูกผัวจ๋า
ผัวไม่ใช่เดฟธรรมดานะ
ทำไมถึงว่าไม่ธรรมดา
โอ้ยพวกเรามันทั้งเดฟทั้งบ็อกเซอร์ มาเริ่มเพื่อน
อย่าตีเฮานะ อย่าตีเฮานะ
โอ้
โอ้นี่หว่านี่หว่า
เราสบายใจแล้ว
ออกมาเป็นหมู่กันแล้วใช่ไหม
บ่เป็นยัง
จับมือเนี่ย
จับมือจับมือโอเค
จับมือเป็นหมู่กัน
โอเค บ่เป็นยัง
โอ้โห เดฟลิงก็มีเหรอเนี่ย
ไหนอ่ะ
โอ้ยอันแค้วมึงอ่ะจะเอาไว้ไหมแค้วมึงอ่ะนะ
บอกแล้วให้เปลี่ยนหน้าเนี่ยปีไหนก็ปีนั้นโอ้ย
เปลี่ยนแล้วแต่มันซ่อมยังไม่เสร็จ
แล้วหันมาทางนี้สิ
อะไรอ่ะ
เดฟหมีภูก็มี
ทำไมไปอยู่สูงกว่าหมูละเพื่อนลงมาพี่
ลงมาเพื่อน
กูอยากอยู่เบื้องหลังกูว่าอยากไปอยู่ทางหน้าเนาะ
เป็นยัง
กูเดินไม่ได้
เบาหวานขึ้น
เห็นไหมหายไปหมดเลยเด็ก
แล้วคนนั้นเนี่ย
ฮะ
คนนั้นไปไหนคนที่ยืนอยู่นี่หน้าเวที
อ๋อโคศกก็หาย
มันหนีไปแล้ว
กลัวแล้วเอาแม่น้อยเปิดโอกาสให้เดฟมาสร้างสีสัน
ใช่
โฆษกเสียงอีสานไปแล้วไม่มีโอกาสขึ้นมาอีกเลยเอาขอเสียงเดฟหน่อย
ไปทางไหนบุคลี
โอ้ย
ปาด
ปา
ว่ามันตลาดนัดเคลื่อนที่บัตร
บุย ชีจะไปชีจะอ้าวเน่จงว่าจริงจังบองว่าจริงจริงจังปองปองขี้ผัวอังลังอังลังอังลังดากาสีแกแกวายว่าแมนผู้ใดอ่ะ มาไหนแทบผัวไม่ไงต่อย
เอางี้เลยเหรอ
โอ้โหชาลี
ฮะ
นายไม่ได้ใส่บ็อกเซอร์เราเห็น
เห็นอะไร
เห็นห้องดาก
พูดอะไรไม่กลัวเขาอายหรือไง นี่ไม่ใช่ห้องดาก
แล้วมันอะไร
เขาเรียกร่องน้ำเสีย
ร่องระบายน้ำเสีย
กูว่าอายุกูคือเหม็นหยังวะ
วันนี้เห็นพวกเรามีความสุขก็เลยอยากจะเป็นเดฟมั่ง
แต่ว่าเป็นเดฟสร้างสรรค์นะไม่ใช่เดฟสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
ไปไหนมาไหนไม่มี